งั้นเดี๋ยวเราต่อที่พี่วัดกันเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณนพคุณมนชัยครับ ตลาดวันนี้ก็น่าจะ sideway นะครับ แต่ก็มองคล้ายๆคุณนพนะฮะก็คือตรง หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ที่สุดแล้วน่าจะขึ้นไปแล้วก็ผ่านไปได้นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะช่วงนี้ก็ sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกดูดีขึ้นนะฮะส่วนราคา commodity นะครับช่วงนี้ก็ทรงๆนะฮะทองทรงๆมีบิตคอยน์ตัวเดียวนะฮะที่เพิ่งขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะขึ้นมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ breakout ทะลุ ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสามพัน นะฮะผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกราฟนะฮะพอทะลุปุ๊บวิ่งเลยนะครับเพราะผมบอกว่าว่าถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยทะลุตามเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูทีละเรื่องนะฮะไปดู bond yield สิบปีสหรัฐก่อนนะครับทรงตัวนะฮะคือแต่ว่ายังมองว่าที่สุดแล้วลงนะครับ bond yield สิบปีสหรัฐนะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสองแปด นะฮะก็คาดว่าจะขึ้นไปไม่เกินนะครับ สี่จุดสี่ศูนย์ แล้วก็ค่อยๆลงนะครับโดยเฉพาะจะไปลงเร่งมากขึ้นในช่วงที่จะประกาศลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งการลดดอกเบี้ยลงก็จะเป็นตัวที่สีม่วงๆนะฮะก็คือวันที่สิบสองมิถุนายนผมว่าลดแน่นะครับคือ คือตลาดมองไงไม่รู้ผมว่าลดแน่นอนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบสองมิถุนายนนะครับก็กลางเดือนนะฮะกลางปีฮะไม่ใช่กลางเดือนนะฮะ ส่วนตัวบอลถ้าเกิดเรามอง dollar index นะครับมอง dollar index ก็จะคล้ายๆกันนะครับช่วงนี้ก็เริ่มมีทิศทางที่จะ จากที่ที่เคยแข็งค่าก็เริ่มกลายเป็นทรงตัวกับอ่อนค่าลงนะครับก็เมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดสอง อันนี้อัปเดตเมื่อเช้านี้นะฮะแล้วก็แนวต้านอยู่ หนึ่งร้อยห้าจุดหก ไม่น่าผ่านนะครับแล้วก็มองถ้ามองถึง ช่วง ครึ่งปีหลังนะครับอาจจะลงมาแถวประมาณ หนึ่งร้อยจุดห้า นะครับสำหรับตัว dollar index นะครับบาทเราก็มองทิศทางน่าจะทรงกับแข็งขึ้นนะครับอันนี้ก็สอดคล้องกับการที่ต่างชาติเดือนนี้น่าจะกลับมา net buy นะครับแล้วก็กลับมา net buy ตัว net long ตัว futures ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ก็เลยมองตลาดน่าจะ sideway up ในที่สุดนะฮะ ส่วน อันนี้เป็นน้ำมันนะฮะน้ำมันยังมองขึ้นนะครับน้ำมันมองขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่แปดสิบเหรียญนะครับก็มองขึ้นแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงมากนะครับก็เรียกว่าเป็น sideway up นะครับแนวรับอยู่เจ็ดสิบห้าตอนนี้อยู่ เจ็ดสิบเจ็ดจุด จุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปดูทองคำฮะทองคำก็เริ่มต้นที่ weekly ก่อนนะครับ weekly จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มมีสัญญาณบวกมากขึ้นนะครับคือเริ่มตัว candlestick เริ่มเป็นสีเขียวๆนะครับแล้วก็ทั้งสัปดาห์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะตีกรอบนะฮะกรอบที่เป็นแนวรับแนวต้านของสัปดาห์นี้แนวรับหลักๆจะอยู่ที่ สองพันสิบหก ละนะฮะแนวต้านหลักๆอยู่ที่ สองพันสี่สิบสี่ นะครับภาพรวมดูดีขึ้นแต่ยังไม่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวพอพอเป็น day เนี่ยภาพจะเป็นภาพนี้นะครับถ้าพอเป็น day เนี่ยเอ่อเป็นเป็นรายวันเนี่ย เห็นว่าตัว ซี ดี ซี Action Zone นะฮะก็ยังไม่ยังไม่พอดเขียวนะครับผมถึงบอกว่าภาพรวมดูดีขึ้นแต่ยังไม่ดีมากมันจะพอดเขียวต่อเมื่อทะลุ สองพันสี่สิบสี่ นะครับวันนั้นตอนนี้ก็เลยอ่านว่าเนื่องจากว่ามันดูดีขึ้นอ่านเป็น sideway ฮะแนวรับก็ สองพันสิบหก นะครับแนวต้าน สองพันสี่สิบสี่ นะครับทะลุ สองพันสี่สิบสี่ ได้ใครที่เล่น Open Short ต้องปิด short เปิด long นะครับส่วนใครที่เป็น Neutral Position ทะลุ สองพันสิบสี่ Follow Buy ได้เลยนะครับ ทะลุ สองพัน สองพันสี่สิบสี่ นะฮะก็จะไป สองพันหกสิบหก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ สองพันเก้าสิบ นะครับผมเลยให้แนวรับไว้สองจุดนะฮะแนวรับไว้ก็คือ สองพันสิบหก แล้วก็อีกแนวหนึ่งเนื่องจากว่า สองพันสิบหก มันลึกไปนิดนึง เอาใกล้ๆนะครับใกล้ๆก็ สองพันยี่สิบแปด นะครับอันนั้นสำหรับคนที่จะเล่น Day Trade นะครับส่วนแนวต้านดูตัวเดียวเลยฮะ สองพันสี่สิบสี่ ทะลุได้ follow buy ทะลุไม่ได้ขายก่อนนะครับเพราะนั้น area ที่เป็นแนวต้านก็จะประมาณ สองพันสี่สิบ ถึง สองพันสี่สิบสี่ นะครับเราเห็นว่า ระหว่างเทรดเนี่ยพอขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยแรงขายจะเยอะนะครับเพราะว่าบางคนเขาเล่นแบบไม่ bet ฮะคือขึ้นมาขายอย่างเดียว ถ้าทะลุค่อย follow buy นะครับก็คือ ทะลุเล่นใหม่นะครับถ้าไม่ทะลุขายลูกเดียวนะครับบางคนก็จะฟันธงมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ภาพของเทคนิคมันก็ฟันธงได้แบบนั้นนะฮะ มาดู Bitcoin ฮะอันนี้เป็นตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเอ่อเราปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะพอวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็บอกว่าเอ๊ะตัวนี้มันดูต้องดูเป็นสองแนวนะครับอันหนึ่งก็คือยังดูเป็น running flat correction ซึ่งผมบอกแล้วว่า running flat เนี่ย มันเกิดขึ้นนานๆเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครไปฟังย้อนหลังเนี่ยผมจะบอกตลอดว่า นานๆเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอีกเวฟหนึ่งจะแรง เวฟที่ถัดไปเนี่ยจะขึ้นแรงมากนะครับผมเลย แนะนำนักลงทุนว่า ถ้ามีอยู่กำไรเยอะไม่ขายฮะลองไปฟังย้อนหลังผมจะพูดตลอดไม่ขายพอไม่ขายเนี่ยกลยุทธ์จนวางง่ายขึ้นก็คือถ้าเราขายนะฮะเราจะพะวงฮะขายแล้วอยากซื้อคืนต่ำๆนะฮะแต่ถ้าเราไม่ขายเนี่ยเราจะพะวงขาซื้อนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าขาซื้อก็จะมีแนวรับ ห้า ห้าหมื่นกับห้าร้อยกับ สี่ หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าทะลุ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ให้ follow buy นะครับลองไปดูฮะ follow buy ทันไหมนะครับลองดูเป็น day นะครับอันนี้พอทะลุ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ปุ๊บเนี่ย พุ่งไปเลยเพิ่งทะลุเมื่อคืนนี้ฮะนะครับแล้วก็ สังเกตนะฮะทะลุแล้วซื้อไม่ทัน นะครับผมถึงบอกว่าหนึ่งห้ามขายนะครับถ้าใครฟังย้อนหลังเนี่ยจะงงๆเหมือนกันนะฮะเฮ้ยทำไมกำไรตั้งเยอะมากทำไมไม่ขายขายไปก่อนแล้วมาซื้อกลับ ไม่ให้ขายฮะเพราะว่านานๆจะเกิดขึ้น running flat ปรากฏว่า running flat ไม่เกิดฮะไปเกิด bull flag ซึ่ง bull flag เนี่ยถ้าเกิดในระดับลองดูลองดูข้างล่างฮะ อาร์ เอส ไอ ระดับ แปดสิบ เนี่ยเกิด bull flag ยิ่งยากใหญ่ นะครับเกิด running flat ก็ถือว่ายากแล้วนะฮะ bull flag ยิ่งยากใหญ่เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ย หกหมื่น เนี่ยผมคิดว่าภายในน่าจะภายในสัปดาห์นี้ได้เห็น หกหมื่น หกหมื่น เหรียญนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวลองดูว่าจะจะจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับลองดูเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับ หกหมื่น เนี่ย เอ่อน่าจะเห็นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าถอยมาก็หาจังหวะเข้าซื้อเพิ่มนะฮะใครที่มีอยู่แล้วก็ถือไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้ผมจำได้ว่า บอกมาตลอดบอกว่าอย่างน้อยๆมีส่วนหนึ่งไปพูดสัมมนาในต่างจังหวัดก็จะก็จะบอกนะฮะบอกว่าให้เอามาสักส่วนหนึ่งส่วนที่เราเล่นหุ้นแล้วคิดว่ามันมันเสียได้โยนไปเลยนะครับซื้อบิตคอยน์ทิ้งไว้นะครับก็เป็น alternative investment อันหนึ่งนะครับลองดูในระหว่างวัน นี่หลายชั่วโมงฮะ ถามว่าซื้อทันไหมครับ มันไม่ทันนะฮะ นะครับลองดูนะครับ ชั่วโมงเดียวพุ่งปุ๊บแล้วแล้วพุ่งแล้วเนี่ยแทนที่จะถูก take profit แล้วถอยลงมานะฮะพุ่งแล้วพุ่งเลยเห็นไหมฮะเพราะนั้นคนที่จะมาซื้อตอนนี้ก็โหลงมาซื้อแน่นอนแต่วันนี้มันจะลงไม่ลงอันนี้ตอนนี้มันก็ยืนไม่ลงอยู่นะฮะเพราะว่าคนตกรถเยอะทั้งที่มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ สำหรับตลาดหุ้นต่างประเทศตอนนี้ทรงตัวนะครับแต่ว่าดูตลาดหุ้นญี่ปุ่นน่าจะน่าจะ sideway up ต่อนะครับแต่ว่า overbought อาจจะเป็นเป็นคลื่นๆหน่อยนะครับแล้วก็ที่ดีอันหนึ่งก็คือคาดว่าจีนเนี่ยน่าจะเริ่มเห็น กระบวนการสร้างน่าจะเห็นคือต่ำสุดเนี่ยผมว่าผ่านไปละ อาจจะอยู่ในช่วงขึ้นแล้วออกข้างนะครับแล้วก็รอจนสัญญาณมันเป็นบวกขึ้นมาตอนนี้ยังไม่เป็นบวกนะฮะในระยะกลางแต่เป็นบวกในระยะสัก แค่ต้นหุ้นจีนตอนนี้ถ้าเทียบเทียบได้กับคล้ายๆกับ ขึ้นมาแล้วนะครับกำลังจะขึ้นต่อแต่ว่าต้องรอสัญญาณนิดหนึ่งนะฮะรอมันต้องมีการ breakout แรงๆรอบหนึ่งก่อนนะครับไม่งั้นไม่งั้นสัญญาณระยะกลางเนี่ยมันยังไม่ปรากฏนะครับแต่อย่างน้อยดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมีอาลีบาบาไปตู้ทนนิดนึงนะครับเพราะว่าในในในตระกูล ดี อาร์ เนี่ยสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ volume ดีที่สุดนะครับที่ที่เข้ามาเล่นนะฮะทั้งในตลาดเราแล้วก็ในตลาด NASDAQ นะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็ตัว NVIDIA ยังขึ้นเอาตามไฮต่อนะครับแล้วก็ตัว Alibaba บวกไปนิดนึงนะฮะไปตู้ก็ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเซ็ตฮะเซ็ตก็ในวันศุกร์ขึ้นไปหนึ่งสี่ศูนย์สี่ฮะไม่ผ่านหนึ่งสี่ศูนย์ห้านะครับแล้วก็ถอยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คง sideway ออกข้างนะครับแนวต้านก็แต่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้า เป็น area นะครับส่วนแนวรับก็อยู่ใกล้ๆฮะหนึ่งสามเก้าห้า หนึ่งสามเก้าศูนย์นะครับส่วน เซ็ต ห้าสิบ คล้ายๆกันนะฮะในวันในวันศุกร์ในวันพฤหัสนะฮะ เซ็ต ห้าสิบ ก็ขึ้นไปสูงสุด แปดห้าเก้านะครับก็ไม่ผ่านเหมือนกันไม่ผ่านแปดหกศูนย์นะฮะแล้วก็ถอยลงนะครับตอนนั้นช่วงนี้ก็ แนวต้านของ เซ็ต ห้าสิบ จะอยู่ที่แปดห้าเจ็ดถึงแปดหกศูนย์นะครับแนวรับก็ แปดห้าสองแล้วก็แปดสี่แปดนะฮะสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ ถ้าทะลุแปดหกศูนย์ แล้วก็ SET Index ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า follow buy ได้นะครับ follow buy แล้วก็คนที่เล่น future ถ้าทะลุแปดหกศูนย์ก็ปิด short เปิด long นะครับปิด short เปิด long นะครับสำหรับหุ้นที่คุณมนชัยเอ่อเรา cover ไปในวันนี้ก็จะมีตัวแรกคือ ซิส บี ตัวนี้มอง sideway down นะครับก็คือ แนวต้าน สามสิบเก้าจุดสองห้า แล้วก็แนวรับ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับคือ sideway down ก็ขึ้นมาเยอะนะครับแต่ไม่ไม่ใช่ขาลงนะครับแต่เป็นขา sideway ออกข้างนะครับ ก็คือเป็นการ take profit กันนะฮะ ส่วน ซี พี ออล นะฮะตัวนี้กำไรดีกว่าคาดนะครับแต่ว่าพอขึ้นมาแล้วมันใกล้ๆแนวต้านห้าสิบแปดนะครับก็ต้องลุ้นว่าจะผ่านไม่ผ่านห้าสิบแปดถ้าผ่านได้ก็ไปนะฮะไปผมคิดว่าไปเยอะเหมือนกันไปเต็มที่ก็หกสิบสี่เลยนะครับ ไปได้เยอะนะครับถ้าผ่านไม่ได้ก็คงตรงนี้ก่อนนะฮะแนวรับก็แถวประมาณสักห้าสิบหกก็รับได้ละนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเอราวัณฮะตัวนี้จริงๆแล้ว มันเหมือนกับจะสร้างฐานนะฮะแล้วก็ออกข้างอยู่นะครับแนวรับหลักๆจะอยู่ประมาณฮะ สี่จุดหกศูนย์ นะครับแนวต้านก็ สี่จุดแปดศูนย์ นะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้สร้างฐานนานเหลือเกินนะฮะเจอ เอ็น พี แอล เอ็น พี เอ เข้าไปนะฮะเมาเลยแบมฮะ ตรง เจ็ดจุดเจ็ดห้า เป็น all time low นะครับแล้วก็ขึ้นก็ไม่ก็ไม่ผ่าน แปดจุดหก นะครับก็มีแนวต้าน สองจุด แปดจุดหก แปด แปดจุดเก้า นะฮะ แนวรับก็ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะฮะก็เรียกว่าทรงอยู่นานแล้วถ้าตัวนี้ break out เนี่ย โหแรงมากนะครับแต่ถ้าไม่ break out ก็ออกข้างบางคนก็จะรอรอซื้อแพงฮะถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่เล่น ผมจะรอซื้อเมื่อมันทะลุ แปดจุดหก ฮะ แปดจุดหก ผมซื้อล็อตหนึ่ง แปดจุดเก้า ซื้ออีกล็อตหนึ่งหรือไม่ก็ตั้งเครื่องไว้เลยฮะตั้งไว้ที่ที่เครื่องนะฮะก็คือทะลุเมื่อขึ้นไปเหนือ ทะลุที่ แปดจุดหกสอง พูดง่ายๆเห็น แปดจุดหกสอง ซื้อให้ด้วย เห็น แปดจุดเก้าสอง ซื้อให้ด้วยนะครับจะตั้งอย่างนั้นเลยเพราะว่าอาการอย่างเงี้ยทะลุแล้ววิ่งฮะวิ่งเร็วนะครับแต่ถ้าไม่ทะลุมันออกข้างผมก็อ่านไม่ออกว่าเฮ้ยอีกนานไหมเนี่ยจะออกอีกนานไหมออกเป็นเดือนนะครับซึ่งอันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนหุ้นแนะนำวันนี้เทคนิคมีสองตัวนะดูตัวดูตัวเล็กกับตัวกลางตัวแรกคือ G-Able นะครับตัวนี้ก็ เอ่อเป็นราย weekly นะฮะลงมาแล้ว sideway sideway แล้วก็เริ่มมียกยก low นะครับเห็นว่าเอ่อทำ low เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าอย่างเงี้ยผมโอเคแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็เขาเรียกว่าจับเขียวนะฮะก็คือตัว candlestick เป็นสีเขียวก็เริ่มมีสัญญาณบวกนะครับก็ไปดูใน day ก็เพิ่งก็เพิ่งปรากฏสัญญาณบวกเหมือนกันนะครับในในใน daily ก็ปิด สี่จุดสี่ นะฮะแนวรับ สี่จุดสาม แล้วก็ มองว่าน่าจะขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับขึ้นไปที่ สี่จุดห้าสอง แล้วก็ สี่จุดเก้าศูนย์ ถ้าระดับตรงนี้ก็ถ้าไปที่ สี่จุดเก้า ก็กำไรกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ upside เยอะนะครับอีกตัวหนึ่งก็มอง upside เยอะเหมือนกันคือ next ฮะตัวนี้ก็ตกมาเยอะนะฮะแล้วก็เริ่มเห็นลักษณะคล้ายๆกับตัว G-Able ก็คือเริ่มทำ higher low ในในระดับ weekly แล้วก็ weekly เป็นสีเขียวนะฮะแต่ตัวนี้ upside อาจจะอาจจะไม่เยอะเท่าตัวแรกนะครับ upside ใน day เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง กับ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสาม ราคาปิดที่ สิบจุดเจ็ดศูนย์ นะฮะ
ได้ครับพี่วัดมีคำถามจากคุณพิเชษฐ์ ที ที บี มีโอกาสถึงสองบาทไหมครับ
ที ที บี เหรอฮะ
ใช่
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมฮะ ที ที บี
หุ้นเด่นเรา
อ๋อเป็นหุ้นเด่นฮะ
<laughs> แม้ถึงหุ้นเด่นช่วงนี้เราเชียร์มาเยอะแล้ว น่าจะไปต่อไหมครับ สองบาทก็ไม่ไกลนะครับ
ผมว่าสองบาทเนี่ยนั่นมันเห็นอยู่แล้วพี่มน อันนี้ไปดูไปดู True ก่อนนะฮะดู True ก่อนนะครับ True ก็ที่น้องไบรท์พูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะปิด เจ็ดจุดสองห้า สำหรับคนที่โอ้โหขึ้นไปตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไม่ทันรับตรงไหนเจ็ดรับที่เจ็ดบาทฮะจริงๆต่ำกว่าเจ็ดก็รับได้นะฮะแต่ผมเอาครึ่งหนึ่งของแดน Candlestick ก็คือเจ็ดบาทถามว่าเป้าระยะสั้นไปไหนไป เจ็ดจุดเจ็ด นะฮะตรงนั้นเป็นทำไว้ตั้งนานละเป็น strong high นะครับแล้วก็จำได้ว่าหุ้น True เนี่ยเรา เรามีโบสถ์ มีไหมฮะ
น่าจะมี
หรือไม่มี
มี
อ๋อนะฮะมีแต่ผมบอกเข้า
<laughs> ใช่
นะครับผมสวนอยู่คนเดียวแล้วครับแต่ว่าบางบางครั้งสวนก็ผิดก็มีมีมีนะอันนี้ขอโม้หน่อยว่ามันถูกนะฮะเขา
<laughs>
มีมีผิดก็มีนะครับเดี๋ยวเขาดู ที ที บี แป๊บหนึ่งฮะ ตัว ที ที บี อ๋อมันแถวสองบาทน่าน่ากลัวจะผ่านยากครับเพราะว่าจำได้ว่า ทำทำไว้ตั้งนานแล้วฮะ ถ้าถ้าเกิดเราเรามองอย่างนี้แล้วแล้วดูแล้วมันมันงงๆนะฮะให้เข้าไปดูใน weekly นะครับเวลาที่เราเราเราเจอปัญหาก็เอ๊ะมันมันยังไงนะครับให้ให้เข้าไปดูใน week นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะ เอ่อถ้าเป็นถ้าเกิดในดูลักษณะแบบนี้เนี่ยบางทีมันต้องเข้าดูสาม สามครั้งนะครับก็คือดูใน ดูในมันด้วยนะครับว่าไอ้ตรงไอ้ตรง dot ตรงนี้เป็นสีเขียวหรือยังในมันนะฮะถ้ามันเป็นสีเขียวเนี่ยก็เรียกว่าเข้าอยู่ในช่วงที่ bull run นะครับในในตลาดของของ เอ่อคริปโตเนี่ยใช้เยอะเลยนะครับก็อันนี้เป็น bull แล้วฮะเพราะฉะนั้นในมันก็สวยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมมองมันจะค่อยๆไปฮะ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับผมคิดว่าไปที่สองแล้วพัก แล้วก็ไปที่ สองจุดสอง นะครับแล้วค่อยไปที่ สองจุดห้า ซึ่งเป็นเป้าหมายของเรานะครับตัวนี้มันจะขึ้นขึ้นพักๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าถือยาวนะครับมันเป็นตัวที่สัญญาณทั้งทั้ง day ทั้ง week ทั้ง month ดีหมดนะครับถ้าดีหมดเนี่ยคนที่ไม่มีของอยากซื้อ
อืม
อยากซื้อคือลงมาซื้อลูกเดียวนะครับอันนี้จะคล้ายๆคล้ายๆทิสโก้เราพี่มน <laughs> คนไม่มีของอยากซื้อรอเท่าไหร่ไม่ยอมลงนะครับ
อืมครับ อืมโอเค ได้ อ๋อมีคำถามเพิ่มนิดนึงตัว เอส ที เอ ครับ
อ๋อ เอส ที เอ เหรอฮะ
ครับคุณพลถามว่ามีโอกาสถึง ยี่สิบสี่ ไหม
เอส ที เอ นะครับ
มีคนติดอยู่ <laughs> ตั้งแต่โควิด
ตัวนี้ขึ้นตามราคายางใช่ไหมฮะพี่มน
อ่าครับช่วงนี้มันขึ้นมาพี่
ใช่ฮะ โอ้ตัวนี้มันคล้ายๆน่าจะชนต้านวีคน่านะผมผมก็เดาไว้ละคือถ้าเราถ้าผมตีเส้นไว้แสดงว่ามันต้องไปชนต้านวีคตอนนี้มันจะชนแนวต้านก่อนนะครับ
อืม
ยี่สิบจุดห้า นะครับถ้าผ่านได้มันก็ไปต่อนะฮะไปต่อก็เอ่อเวลาที่มันอันนี้คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้วันที่มันงงๆเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูในวีคว่าว่ามันแนวต้านมันอยู่ด้านไหนแต่ว่าเวลาที่แนวต้านอยู่ไกลนะฮะ
อืม
ผลกระทบมันจะจำกัด
อืม
คือเขาเรียกว่า เอ่อภาษาภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าเวลาดูแนวต้านเนี่ย ญาติไกลไม่ไม่สำคัญเท่ากับญาติใกล้
อืม
นะครับคือญาติไกลเนี่ยผลกระทบมันน้อยคือพูดง่ายๆว่าคนที่ติดแถวประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสี่เนี่ยพวกนี้มันคัดลอสไปตั้งนานละ
อืม
คือมันเพ่นไปตั้งนานละพอขึ้นไปจริงๆไม่มีไม่มีแรงขาย
อืม
นะครับขึ้นไปจริงๆกลับเอ้ยทำไมอ้าวไม่เห็นขายกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้มันจะขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าข้อเสียตอนนี้ถ้าดูในวีคเนี่ยมันค่อนข้างจะ over overbought ละสังเกตนะฮะในคราวที่แล้วก็ขึ้นมาพอ ไอ เอส ไอ ในวีคแตะระดับหกสิบ หกสิบหกเนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มพักตัวเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาจจะพักก่อนแล้วก็ถ้าติดยี่สิบสี่ลองทนไปนิดนึงพี่มน
อืม อืม
นะครับผมว่ามีลุ้นนะฮะ
อืม
นะครับ
โอเคได้ครับคำถามคงประมาณนี้